Kidzania ค่ะ ไปกันยังคะ น้ำหนึ่งเดินนำเลยค่ะ ไปเลยเป็นน้ำหนึ่งเดินนำเลยค่ะ น้ำหนึ่ง บอกเพื่อนๆตามมานะคะ เราไปดูกันว่าข้างในมีอะไร
เขาบอกให้ไปช่องที่50ไปแลก ตังค์ก่อน
ไปแลกตังค์ก่อนนะไปเบิกตังค์ธนาคารก่อน
ในขณะที่คุณผู้ชายคุณผู้หญิงกำลังสนุกกับการสั่งของว่างและเครื่องดื่มพร้อมทั้งสามารถใช้บริการ Wi-Fi จากเราได้เช่นกันค่ะ
มีของเล่นหลายอย่างเลย เด็กๆวิ่งไปแล้ว กล้องตามไม่ทันนะคะ น้ำหนึ่งจะไปไหนคะตอนนี้ เราจะไปเบิกตังค่ะ ไหนธนาคารอยู่ไหน ตอนนี้เราถึงแบงค์แล้วค่ะเพื่อนๆ ไปเลยเข้าไปแลกตังค์เลยค่ะ น้ำหนึ่งเข้าไปเลยลูก
งั้นให้น้ำหนึ่งถือไปสองอัน
น้ำหนึ่งแลก ไปเลยไปแลกตังค์ ดีค่ะ น้ำหนึ่งได้ตังค์แล้วเหรอ ไหนโชว์ตังค์ให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ โอ้โห ตังค์เยอะๆเลยไปเราไปเล่นของเล่นกัน